กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้า ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง จะยังคงเผชิญกับพายุฤดูร้อนนะครับ โดยมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ สำหรับภาคใต้ฝนจะลดลงเนื่องจากลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยและทะเลอันดามัน คลื่นลมมีความสูงต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงถึง 2 เมตรครับ สำหรับพยากรณ์อากาศในช่วง 7 วันข้างหน้าระหว่าง 2-7 พฤษภาคม ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่ และมีแนวโน้มก็จะมาหนักทางภาคตะวันออกนะครับ ที่อาจจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้น อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น รวมถึงมีอากาศร้อนครับ ส่วนภาคใต้ในช่วงวัน 2 วันนี้ก็คือ 1-2 พฤษภาคม จะมีฝนฟ้าคะนองเป็นบางแห่ง จากนั้นในช่วง 3-7 พฤษภาคม ปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้นและอาจมีฝนตกหนักบางพื้นที่ โดยเฉพาะตอนกลางและตอนล่างของภาคนะครับ คลื่นลมในทะเลจะมีกำลังแรงขึ้น โดยมีความสูงประมาณ 1 เมตร และสูงมากกว่า 2 เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ขอให้ประชาชนในภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันในช่วงวันที่ 3-7 พฤษภาคมนี้นะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มและใกล้ทางน้ำ สำหรับรายงานการเกิดแผ่นดินไหวเมื่อวานนี้ถึงวันนี้ ตรวจพบการเกิดแผ่นดินไหวในประเทศเมียนมา 25 ครั้ง และในไทยที่จังหวัดลำพูนและแม่ฮ่องสอน แต่ว่าเป็นแผ่นดินไหวขนาดเล็กไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับ ช่วงนี้ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง และเตรียมความพร้อมรับมือกับสภาพอากาศที่แปรปรวนครับ